8. พาหิติกสูตรว่าด้วยการถวายผ้าพาหิติกา พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสนทนาธรรมกับพระอานนท์ 358 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้นเวลาเช้า ท่านพระอานนท์ครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีแล้ว กลับจากบิณฑบาตภายหลังฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้เข้าไปยังบุพารามปราสาทของนางวิสาขามิคารมาตา เพื่อพักกลางวัน สมัยนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จขึ้นช้าง เอกบุญทริก ออกจากกรุงสาวัตถีแต่ยังวัน ทอดพระเนตรเห็นท่านพระอานนท์กำลังเดินมาแต่ไกล ได้รับสั่งเรียกอำมาตย์ชื่อสิริวัฒน์มาตรัสว่า สิริวัฒน์เพื่อนรัก นั่นพระคุณเจ้าอานนท์ใช่หรือไม่ สิริวัฒน์อำมาตย์กราบทูลว่าใช่พระเจ้าข้า นั่นพระคุณเจ้าอานนท์ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลรับสั่งเรียกชายคนหนึ่งมาตรัสว่า มาเถิดพ่อยอดชาย เธอจงเข้าไปหาพระคุณเจ้าอานนท์ถึงที่อยู่ แล้วกราบเท้าทั้งสอง ของพระคุณเจ้าอานนท์ด้วยเสียงกล้าว ตามคำของเราว่าพระคุณเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของพระคุณเจ้าอานนท์ด้วยเสียงกล้าว และจงเรียนท่านอย่างนี้ว่า พระคุณเจ้า ได้ยินว่าถ้าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด ชายคนนั้นทูลรับสนองพระราชดำรัสแล้ว จึงเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ กราบท่านพระอานนท์แล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบเรียนท่านพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบเท้าทั้งสองของพระคุณเจ้าอานนท์ ด้วยพระเศียรเกล้า และรับสั่งมาอย่างนี้ว่า ได้ยินว่าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ รออยู่สักครู่หนึ่งเถิด ท่านพระอานนท์รับนิมนต์โดยดุษณีภาพ ลำดับนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปจนสุดทางที่ช้างทรงจะไปได้แล้วลงจากช้างทรง เสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระบาท เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ทรงกราบและประทับยืนณที่สมควร ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้าอานนท์ไม่มีกิจรีบด่วนอะไร ขอโอกาสเถิด ขอพระคุณเจ้าอานนท์จงอาศัยความอนุเคราะห์ ไปยังฝั่งแม่น้ำอจิรวดีเถิด ท่านพระอานนท์รับนิมนต์โดยดุษณีภาพ